สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงความรักพลังงาน Energy ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ วันที่อยู่ที่ใต้ description นะคะ ถ้าใครที่นะคะ ราศีตุลหรือลัคนาตุลที่เป็นแบบไทยนะ ถ้าจะถือแบบไทยก็สามารถชมคลิปหมอแจนได้นะคะ มีในเรื่องความรักการงานการเงินนะคะนะคะ พลังงาน energy ด้วยนะคะ เราจะอ่านนะ ชาวราศีตุลนะ ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะ ชาวราศีตุลที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมคนที่เข้ามาใหม่นะ กดไลค์กดให้กำลังใจหมอแจนด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีตุลนะ เดือนกรกฎาคมนะคะ คุณจะเกิดอะไรบ้างเนาะ อะไรที่รอคุณอยู่นะคะ สถานการณ์การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้ได้รับรู้นะคะ เอาละค่ะ สิบไม้นะคะ ชาวราศีตุล Hermit แปดถ้วย สิบดาบ ห้าถ้วย เด็กถือดาบ เจ็ดดาบ Chariot Hierophant อืม และนะคะ Ace of Wands นะ รู้สึกว่าชาวราศีตุลนี่ เอ่อ มี energy คล้ายๆชาวราศีกันหรือเปล่าจ๊ะ อืม นะคะ ราศีลัคนานะคะ ดาวศุกร์ ดาวจันทร์นะคะ หมอจะอ่านความรักก่อนนะ เราจะเปิดไพ่สิบใบ แล้วก็ energy ไหน ถ้าหมอเห็นสมควรว่าจะขยายหรือจะได้ให้คุณได้คำตอบที่ชัดเจนหรือเจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจหมอแจนด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลย เดี๋ยวหมอขอขยับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค นะคะ เรามาดูกันเลยว่านะคะ ชาวราศีตุลนะ อืม ถ้าพูดราศีผิดไปก็ขออภัยนะ เดี๋ยวจะเก็บอันนี้ก่อน เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ เอาล่ะ ชาวราศีตุลนะ ในเดือนกรกฎาคมนะ เขาบอกว่า มันเหมือนคุณย้ายออกจากที่ใดที่หนึ่งอะนะคะ อาจจะเป็นที่อยู่ที่พักนะคะ เออ งานไหม เออ นะ หรือความรักนะคะ มันเหมือนคุณขนของย้ายออกนะคะ หรือทำไมคะ กำลังเบื่อเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่คุณดิวดิวอยู่ไหมคะ ราศีตุลนะ นะ energy มันดูคล้ายๆแบบนั้นนะจ๊ะ อืม นะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามีคนแทงข้างหลังคุณนะคะ ทรยศนะคะ ทรยศหักหลัง แทงข้างหลัง ผิดหวังเสียใจ รักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะ คุณอยากไปจากสถานการณ์นี้ ถ้าใครที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อยหรือฝืนทนคบกันไปนะคะ นะคะ บางคนทำไมคะ รู้สึกเหมือนว่า อยากหาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง อยากออกจากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ อยากเดินออกจากตรงนี้ เออ อยากเดินออกจากความ อยากเดินออกจากความเจ็บปวดตรงนี้นะคะ ที่คุณได้รับเนาะ เขาบอกว่า ใครบางคนนะคะ เอ่อ แสดงว่าทำไมคะ ต้องทำอะไรลับหลังคุณ อาจจะเป็นแอบไปมีอะไรกับคนอื่น แอบไปคุยกับคนอื่นทางโซเชียลออนไลน์ ถ้าคนของคุณนะคะ ไม่ได้มีนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าคนของคุณไม่ได้มีแบบความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ แอบไปจ้อแจ๊ใครทางโซเชียลออนไลน์ แล้วคุณก็รู้นะคะ อืม นะคะ เออ แอบไปเรียนรู้กับใครบางคน คุณ ถ้าเกิดคุณอยู่ด้วยกัน คุณขนข้าวของออกจากที่ตรงนั้นนะคะ ไม่อยู่นะคะ เดินออกจากตรงนั้นไปนะคะ อืม คุณเป็นคนเดินออกมา คุณตัดสินใจว่า ฉันควรหาพื้นที่เงียบๆอยู่นะคะ คนเดียว เพราะทำไมคะ เขาคนนี้นะคะ ไม่ได้ติดต่อคุณมานะคะ ตั้งแต่ในอดีต คุณเฝ้ารอคอย คุณเศร้าเสียใจนะคะ และทีนี้คุณก็ได้รับรู้ว่านะคะ แอบเห็นเขาไปแชท หรือไปคุยกับใคร หรืออาจจะมีการโพสต์โซเชียล เฟซบุ๊ก หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ หรือแอบไปไหนกับใคร แอบเดินทางไปกับคนใดคนหนึ่งนะคะ แอบไปเที่ยว แอบไปเที่ยวไหม แอบไปไหว้พระด้วยกันหรอ หรือยังไงนะ ไปเอาง่ายๆแหละ แอบไปคุยเล่นกับคนอื่น หรืออาจจะไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็ได้ ถ้ามันดูแบบ เอ้ย ร้ายแรงนะคะ เอ๊ะ ตั้งแต่เงียบหายจากเราไป ทำไมเป็นคนแบบนี้ เราก็เลยคิดว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ คนที่ทำอะไรลับหลังหลอกลวงนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์คุณนะคะ จะอยู่ด้วยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ คุณรู้ว่าคนคนนี้นะ สมมุติว่าอ่ะอย่างเช่น คุณไม่ได้อยู่กับเขา คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลออนไลน์ และคนคนนี้คุณเห็นคุณรับรู้บางอย่างว่าเขาอะนะคะ แอบไปเลือกคนอื่นแล้ว หรือทำไมคะ ไปศึกษาดูใจกับผู้อื่นนะคะ คุยกับเราแค่เล่นๆ หรือบางคนถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ คุยกับใครสักคนหนึ่งออนไลน์อะ เขาคนนี้ก็แค่ทำไมคะ คือแบบว่าได้กับคุณแค่แบบเล่นๆ รักเล่นๆ หรือคุยเล่นๆ และในท้ายที่สุดทำไมคะ เขาก็เงียบหายจากคุณไป คุณเฝ้ารอคอย เขาก็มีน้ำพานะคะ ตอนนี้คุณตัดสินใจนะคะ เดินออกจากสถานการณ์นั้นนะคะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวแบบปลีกวิเวกสันโดษ ฉันอยากจะไปตายเอาดาบหน้า ฉันอยาก move on ไปนะคะ ใครก็ได้พาฉันไปไหว้พระทำบุญหน่อยนะคะ ทีนี้คุณก็เลยรู้สึกนะคะ อยู่เงียบๆคนเดียวในเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่านะคะ ได้คำตอบนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ มองเห็นนะคะ มองเห็นอะไร มองเห็นความลึกซึ้งในความเจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเรียกว่า มีความทุกข์ถึงมองเห็นธรรม เออ นะคะ เออ ดวงตาที่สามเปิดนะคะ คุณอยากไปไหว้พระสวดมนต์ บางคนนะคะ เจ็บปวด ถ้าคุณได้อยู่กับใครสักคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นไปมีอะไรกับคนอื่นทรยศหักหลัง คุณเก็บเสื้อผ้านะ เก็บผ้าเก็บผ่อนนะคะ ออกไปอยู่ที่อื่น เออ คือแบบเราเลิกกัน มีเขาไม่มีฉัน ถ้าเป็นอย่างนี้อีก เราเลิกกันดีกว่า อะไรอย่างนี้นะคะ เออ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ แต่ชาวราศีตุล หมอไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ ต้องออกตัวก่อนนะ ทีนี้เราจะพูดนะคะ ความรักนะ ทีนี้ทำไมคะ คุณก็ไม่ทนอยู่ในสถานการณ์นี้ บางคนบางท่านอาจจะเจอสถานการณ์นี้จริงๆนะ บางคนอาจจะ คือแบบคุยออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เรารู้ว่าคนนี้ทรยศหักหลังเรานะคะ อืม นะ ก็บอกว่าเรานะคะ อยากปลีกวิเวกสันโดษ อยากไปบวช บางคนถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเลิกแล้วสามีหรือภรรยาทรยศ คุณต้องเข้าวัดเลยนะคะ เออ ต้องไปทำบุญเลย เหมือนคุณรู้สึกว่าทำบุญล้างสวยดีกว่า อะไรแบบนี้ ใน energy ของคุณรู้สึกแบบนั้น คือแบบ ฉันไม่อยากอยู่กับคนที่ทำไมคะ ทรยศหักหลัง ฉันจะต้องไปจากตรงนี้ ฉันจะต้องไปหาคนที่ดีมีศีลธรรมสำหรับฉันนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนทำไมคะ ราศีตุลลัคนาตุลในเดือนกรกฎาคมเนี่ย จริงๆคุณสมมุติว่าคุณไม่ได้มีแฟนแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยเจ็บปวดเสียใจนะ คุณเคยเลิกกับเขามาแล้วนะ คุณรอคอยแสงสว่าง หรือคุณรอคอยโอกาส แต่คุณอะปิดกั้นตัวเองมาตั้งนานแล้วแหละนะคะ เออ ด้วยกันทำไมคะ ปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ อ่า เดินทางสายจิตวิญญาณไปนะ อยู่คนเดียวเงียบๆปลีกวิเวกสันโดษ หรือศึกษาอะไรที่มันเป็นแบบอะไรที่แบบเป็นเก่าแก่วัฒนธรรมเดิมๆ หรือตำรงตำราอะไรที่มันเป็นแบบโบราณอะไรเงี้ย คุณชอบ คุณศึกษาเรียนรู้นะคะ เพื่อทำไมคะ เพื่อจะให้คุณตกผลึก เออ ตกผลึกในการเดินออกจากความเจ็บปวดครั้งนี้นะคะ พยายามไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ อืม เพื่อให้ได้คำตอบในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่า เออ ตัวฉันนี้ทำไมช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ราศีตุลนะคะ รู้สึกแบบนี้ ฉันพยายามเรียนรู้นะคะ จิตใจของผู้คนนะ ว่าทำไมมันถึงแบบเป็นคนที่ช่างทรยศหักหลังเหลือเกิน ไม่มีใครที่จะจริงใจกับฉันเลยเหรอ ฉันคงจะไม่เหมาะกับความรักหรอกค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ใครบางคนถ้ามันเจ็บปวดเยอะๆมากๆนะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตคุณต้องเคยไปบวชเนกขัมมะ ไปปฏิบัติธรรมหรือไปบวชหรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนานมากๆ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่า energy ของคุณนะ เขาบอกว่าแสงสว่างรอคุณอยู่นะคะ ทิ้งสิ่งที่ผ่านไป มันเหมือนคุณจะเป็นต้องทำไมคะ ตอนนี้เหมือน เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ พาตัวเองนะคะ พาตัวเอง เออ พาใจของตัวเองเนี่ยนะคะ ออกมาทำไมคะ ออกจากความเงียบ ความปิดตัว ความปลีกวิเวกสันโดษของคุณเนี่ย ออกจากความเหนื่อย ออกจากความเจ็บปวดนะคะ แสงสว่าง แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงใหม่กำลังจะเริ่มต้นมาที่คุณนะคะ อืม ทำไมคะ มันเหมือนเราฝึก ถ้าเราฝึกปฏิบัติมาในระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ <coughs> ถ้าเราเข้าใจในระดับ ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าโอเค มนุษย์มันเป็นแบบนี้ ผู้คนคุณนะคะ อยู่กับ อยู่คนละเลเวลกับคนที่คุณเจอ มันสินไม่เสมอเมื่อแล้วเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเป็นคนทรยศ อืม นะคะ ทีนี้นะ เราเข้าใจแล้วนะ เราต้องพร้อมนะ เพื่อทำไมคะ จะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาบอกว่าคุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วแหละนะ move on จากตรงนั้นนะคะ เออ นะ เป็นแสงสว่างให้ตัวเองนะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไมคะ ได้ศึกษาเรียนรู้มาสักพักสักระยะหนึ่ง หรืออยู่ในกระบวนการเรียนรู้ เรียนรู้อะไรคะ เรียนรู้การใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มัน balance นะคะ อืม ทดลอง คุณบอกว่าคุณจะทดลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ ไม่ว่าความรักการเรียนการงานหรืออะไรของคุณก็เช่นกัน อยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้อีกให้เข้าใจ บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่ทำไมคะ พลังงาน energy จิตวิญญาณเก่าแก่มากๆนะคะ อืม ที่ ที่ทำไมคะ คุณอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าคุณอาจจะต้องลงมาฝึก เออ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผู้คนทำไมถึงทำร้ายฉัน คุณจะต้องมาฝึกให้จิตคุณนิ่ง เพื่อ เพื่ออัปเกรด อัปเกรดจิตวิญญาณ เหมือนบางครั้งเราจะมีขั้นตอนหนึ่งที่เราเหมือนไม่ผ่าน เราต้องลงมาเจอบททดสอบที่หนักที่เหนื่อยนะคะ ครอบครัว Family หรือเพื่อน เอ่อ คนรักของเรานะคะ ทรยศหักหลังเรามาตลอด ราศีตุลลัคนาตุลคุณเจอ energy นี้มาตลอดหรือเปล่า มันเหมือนว่าเขาจะต้องให้คุณมาเดินทางสายจิตวิญญาณ เพื่อ เพื่อเปิดตาที่สาม เพื่อเรียนรู้ เพื่อ เพื่อเรียนรู้อะ เพื่อเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณสอบตกในอดีตชาติอะไรแบบนี้ จิตวิญญาณเก่าแก่ของคุณมันเหมือนเรียกร้องอะไรบางอย่างที่ให้คุณเริ่มต้นทำอะไร ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะคืออะไร คุณต้องถามตัวเองว่าจริงๆฉัน ราศีตุลลัคนาตุลคุณเจอความเจ็บปวด เจอผู้คนที่มันทรยศหักหลัง มันไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหม นะ เขาบอกว่านะ คุณทำไมคะ จริงๆมันเหมือนว่า คุณอาจจะแบบเขาเรียกอะไรอะเอ่อ ปลีกวิเวกสันโดษ ตอนนี้คุณรู้สึกกลัวไม่ไว้วางใจผู้อื่นนะคะ สิ่งที่คุณเคยโดนกระทำมา ทำให้คุณทำไมคะ ไม่เปิดใจคบใคร แล้วก็คุยกับคนยากนะคะ เพราะว่าทำไมคะ จิตวิญญาณเราดีหรือบริสุทธิ์เกินไป ผู้คนอื่นมีแต่คนไม่คนละเลเวลระดับกับคุณนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ให้คุณทำตัวเหมือนว่ากลมกลืนอยู่กับผู้อื่นได้ ถึงคุณฝึกปฏิบัติอย่างเงี้ย แต่ให้คุณมีความสุข ความสุขคือเป็นแบบ The Hierophant ที่แบบโอเคนะ ผู้ฝึกปฏิบัติเราก็มีจิตใจร่าเริงสดใสยิ้มหัวเราะกับสถานการณ์ได้ อย่าเก็บตัวหรืออย่าเหงาเศร้า อย่าเป็นซึมเศร้านะคะ ถ้าปิดตัวปิดอะไรแบบนี้นะคะ อนุญาตให้ตัวเองเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การงานหรืออะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเลวเลวร้ายทุกคนเสมอไปนะคะ ให้เราเรียนรู้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องความรักก็ได้เช่นกันนะคะ เออ อยู่ในกระบวนการที่ทำไมคะ เรียนรู้ เออ เรียนรู้ และนะคะ ไม่ควรตัดสินใจอะไรเร็ว อืม สมมุติว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ทางโซเชียลออนไลน์หรือใครหรืออะไรก็ได้นะคะ อยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้เนี่ยนะคะ อย่าตัดสินใจเร็ว อืม นะคะ เหมือนว่า เออ ให้ดูใจศึกษาก่อน ห้ามมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเร็วเกินไปหรืออะไรแบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ทำไมคะ เออ ในกระบวนการเรียนรู้นี้คือบางทีถ้าเราตัดสินใจเร็ว เราก็ทำไมคะ มาเร็วจบเร็ว เคลมเร็ว มาเร็วไปเร็ว นะคะ นึกออกไหม แต่ผลสุดท้ายมันก็จะทิ้งความเจ็บปวดให้อีก คุณยังไม่ได้เรียนรู้ในกระบวนการที่เคยมามีมาในอดีตนะคะ ยังไม่ได้ใช้มันให้ถูกต้อง เออ นะคะ นั่นแหละนะจ๊ะ เออ นะคะ เขาบอกว่าความรักนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ มันอาจจะมีคนคนใดคนหนึ่งที่รอเราอยู่ที่เป็นคนที่ดีๆนะคะ เออ แต่ตอนนี้สถานการณ์บางครั้งคุณอาจจะหยุดนิ่งนะคะ รู้สึกเหมือนเหงา ไม่เชื่อมั่น ไม่ศรัทธา เวลาคุณคุยกับใคร คนคนนั้นก็ทำไมคะ เงียบ หรือมีตัวเลือก หรือมีทางเลือกทรยศหักหลังนะคะ ให้คุณรู้สึกต้องไม่ได้รับการเติมเต็ม รู้สึกขาดแคลน เหงา อะไรแบบนี้นะคะ ไม่เติมใจคุณ หรืออยู่ห่างไกล หรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวขอดูว่า สิบดาบ คุณเจอใครบางคนนะคะ ในอดีตขายฝันจินตนาการให้คุณมีความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกเขาเจ้าชู้ คุณต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเหนื่อยหนักนะคะ คือแบบเขาไม่ได้ support คุณ คุณไม่ค่อยมีความสุขนะคะ คุณต้องอดทนอย่างมากกับคนคนนี้ในสิ่งที่ผ่านมานะคะ บางคนนะคะ เคยอยู่เป็นครอบครัวแล้ว แต่คนนี้เจ้าชู้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ดูแลไม่เอาใจใส่นะคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ขอดู Hermit หน่อยนะคะ ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ โฟกัสเรื่องงาน ความสัมพันธ์ไม่เอา แล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอ คิดวนเวียนเสมือนพายเรือในโอ่งนะคะ ลอยกระทงในโอ่งอยู่นะ เออ คิดวนเวียนนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็คิดนะคะ ถึงแม้ว่าวันเวลามันผ่านไปแค่ไหนแล้วนะคะ เนี่ย ถึง cycle ที่นะคะ Wheel of Fortune นะ มาแล้วบอกว่าถึงเวลาทำไมคะที่คุณจะออกจาก safe zone พื้นที่ส่วนตัว ถึงเวลาหมดเวลาแล้วที่เราจะนั่งเศร้าเสียใจ หรือหมดเวลาที่เราจะ standby รอใคร หมดเวลาที่เราจะปิดตัวเองนะคะ ถึงเวลา move on เรียนรู้สิ่งใหม่ของโลกใบนี้นะคะ มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าเรื่องเจ็บปวดหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อืม นะคะ เออ ลงมาเพื่อเรียนรู้ เราจะปิดกั้นสิ่งที่จะเข้ามาไม่ว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งใดนะจ๊ะ เออ มาดูซิชาริออต ผู้ใดเป็นทหาร ผู้ใดเป็นอะไร ผู้ใดเป็นอะไรยังไง มาดูซิ เออ อืม ไม่รู้อะ ทหาร ตำรวจ วิศวกร คนในเครื่องแบบ อู่ซ่อมรถ หรือ หรืออะไรอะ เดินทางบ่อยๆ เออ ขายรถยนต์ ซ่อมรถอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้ทำไมคะ ทำให้คุณไม่พอใจอย่างมากๆเลย นะคะ เออ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนี่ยแหละ คนคนนี้แหละที่มีอิทธิพลต่อคุณนะ อืม นะ ราศีอะไรที่อยู่ในนี้มั่งล่ะหมอแจน ราศีกรกฎ พฤษภ และก็กันนะคะ อืม นะ ราศีของเขา ราศีของคุณ หรือลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ได้หมดนะจ๊ะ อืม ขอดูแปดดาบ เอ้ย ไม่ใช่ ขอดูแปดดาบที่ไหนวะ ขอดูเด็กถือดาบ คุณบอกว่าตอนนี้นะ ฉันพยายามนิ่งนะคะ เพราะว่าฉันเจอแต่ทำไมคะ ฉันเรียนรู้แล้วว่าไอ้พวกคนนั้นที่มาคบฉันเรื่องความรักนะ มันเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง มันรักเล่นๆนะคะ พอมัน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดชาวราศีตุลลัคนาตุลไม่ได้เป็นแบบนี้ ก็ถือว่าข้ามช็อตนี้ไปนะคะ เพราะหมอจะอ่านตามไพ่นะ มันเอาแต่ใจตัวเอง มันนัดแบบ คือมันเหมือนว่านัดคุยนัดเจอกันแล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือคุยกันนานอยู่กันนานอะไรก็แล้วแต่บางคนมันจะไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือน เอ่อ อะไรเรียกอะไรอ่ะ ไม่เหมือนกันทุกคนในเรื่องเดียวนะจ๊ะ เออ คือแบบมันเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เออ นะคะ แล้วก็แบบรักเล่นๆ มาเร็วไปเร็วอะไรอย่างเงี้ย หรืออยากมามีความสัมพันธ์มันก็มาแล้วมันก็ไป เสร็จแล้วเราก็ต้องพยายามเพื่อให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ แต่มันก็มีนำพา บางทีมันก็บล็อกเรา เออ บล็อกเราอ่ะ เข้าใจไหมคะ ไม่ให้เราติดต่อสื่อสาร เออ นะคะ เออ อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมันบล็อก มันปิดกั้นอะไรเรา เออ แล้วเหมือนอยู่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว หรือมัน หรือเราต้องอดทนในความสัมพันธ์ในการเอาแต่ใจของมันน่ะนะคะ เออ นะ เออ ขอดู แปดถ้วยนะคะ คุณบอกว่าคุณอยู่ตรงนี้คุณไม่มีความสุขนะ ถึงเวลาที่ฉันจะเดินออกไป ออกไปได้แล้ว move on ฉันจะ move on ไปเจอสิ่งใหม่นะคะ ฉันอยากหาสิ่งใดที่มันเป็นความสุขกับฉัน ฉันตัดสินใจแล้ว คนคนนี้นะ มันเก็บใครไว้หลายคน และมันเป็นเจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่ เออ นะ ฉันตัดสินใจแล้วนะคะ ฉันชั่งใจและฉันตัดสินใจ คนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดราศีตุลลัคนาตุล ถ้าคุณอยู่ในพลังงานที่แต่งงานหรือมีทะเบียนสมรส คุณตัดสินใจนะว่าเลิก หรือกำลังตัดสินใจจะกลับมาหย่า หรืออะไรประมาณนี้ แถวๆนี้นะ หรือถ้าคุณคิดว่าคุยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วมันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือกำลังรอคอยต่างชาติหรือไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเอาแต่ใจตัวเอง มันชอบควบคุม control ตัวเอง ฉันไม่อยากอยู่แล้วล่ะ คือแบบการให้และได้รับไม่เท่าเทียมกัน ฉันดูแลเขาอย่างดี ฉันรักซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันไม่นำพาอะไรให้ฉันเลยนะคะ เออ หากินเอาเอง อืม นะจ๊ะ อืม เอาละค่ะนะ ถ้าถ้าเรื่องงานนะคะ ตอนนี้นะงานนะคะ ถ้าเกิดงานกับเงินนะอ่ะเรามาดูงานกับเงินนะคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์นะ คุณอะอยากต้องการได้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในอดีตนะ มันเหมือนว่าเงินมันเป็นแบบเป็นสถานการณ์ที่เหมือนเราทำงานหนักเหนื่อยนะ อืม มีคนพูดให้ดี มีคนถ้าอยู่ในองค์กรก็คือมีคนพูดให้ไม่ดี หรือพูดนินทงนินทาอะไรเราก็แล้วแต่นะคะ เออ อิจฉาริษยาหรืออะไรก็แล้วแต่ งานเหมือนมันหนักเหนื่อยอะ แต่ลูกค้าเงียบ เงินไม่ค่อยเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เออ คุณต้องเหนื่อยมากอะ ต้องอดทน มันเหมือนพลังงานในเดือนกรกฎาเนี่ย มีนำพาเลยอะไรแบบเนี้ย เออ เขาบอกว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เพิ่ม skill ทักษะอะไรเพิ่มๆ หรือเรียนรู้ที่ทำไมคะ เออ จะหาอาชีพเพิ่มเสริมหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้มันมีเงินนะคะ เออ เอาความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยออกมาอะไรต้องทำอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ หรือใครบางคนทำงานหนักเหนื่อยอยากจะออกจากงานตรงนี้ไม่ดีเลย ฉันอยากจะไปหาทำอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะ ก็มีนะคะ เออ แบบนั้น เขาบอกว่างานของคุณหรืออะไรเงี้ย เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่ม ถ้าทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนี้เงินเหมือนเข้าน้อย ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ เรียนรู้อะไรเพิ่มไป แล้วก็ศึกษาทางโซเชียลออนไลน์เพิ่มด้วยนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าเกิดคุณกำลังทำอะไรแรกๆเริ่มๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของตัวเอง โดยที่แบบว่าฉันออกงานมานานแล้ว แต่ตอนนี้แม่งเงินไม่เข้าเลยทำไงวะเนี่ยนะ ต้องใจเย็นอย่างมากเลย คือช่วงนี้บอกเลยนะ คุณต้องอดทนมากเลยนะ อดทน เออ อดทน มันเหมือนสถานการณ์บอกว่าอย่าใจร้อนอะไรที่มันยังไม่ถึงเรานะคะ แต่ถ้าคุณอดทนค่อยๆพยายามไปหรือเรียนรู้นะคะ เขาบอกว่า เหมือนจักรวาลอยากจะสอนให้เราว่าเนี่ยนะ มันจะเป็นพื้นฐาน เออ มันจะเป็นรากฐานทำไมคะ ถ้าเรา ถ้าเรา เอ่อ สร้างรากฐานเหมือนเรากำลังเพิ่งเริ่มก่ออิฐหรืออะไรเงี้ยนะ บ้านมันก็จะแข็งแรงได้ดีนะคะ เออ ให้อดเราอดทนไปก่อน เหมือนว่าฝึก มันเหมือนว่าสิ่งที่เราต้องการเกี่ยวกับ เออ เงินทองหรืออะไรพวกนี้ ถ้ามันเข้าน้อยอ่ะ ให้เราแบบ เข้าใจว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรที่มันคงอยู่กับเราตลอดไป หรือความสุข เราไม่จำเป็นต้องรวยก่อน เราถึงจะมีความสุขขนาดนี้ ณ ปัจจุบันนี้ เราก็จะได้รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างว่า เฮ้ย ฉันมีความสุขได้ด้วยนะเว้ย ด้วยความสมถะ ด้วย ด้วยความที่ฉันแบบอยู่ได้อะ เออ ถึงเงินน้อยฉันก็อยู่ได้ มันเหมือนว่าจริงๆคุณก็ไม่ได้รู้ ไม่ได้เป็นคนขาดแคลนเงินอะไรมากมายแล้วนะ ราศีตุลลัคนาตุล คือมันเหมือนว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ มันเหมือนว่าให้เรารู้ในการใช้ชีวิตมุมมองในการเป็นมนุษย์อะ มันมีหลายมุมที่เราลงมาเรียนรู้ในโลกใบนี้ว่า เออ เฮ้ย เออ เป็น hermit นะ พอเพียง ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อ หรือมีความสุขได้โดยที่เราเงินเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่นะคะ อืม เหมือน เหมือน เหมือนเราเข้าใจแจ่มแจ้งในหลายมุมอะนะคะ ว่าโอเคนะ มนุษย์อาจจะมีความโลภ ถ้าเรากำลังฝึกจิตอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เราจะต้องนิ่ง นิ่งพอไม่ใจร้อนเร็วที่อยากจะรวยเร็วๆ หรือเงินทองที่เราต้องการมากๆ หรืออะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราทำไมคะ เรายิ่งดิ้น เรายิ่งเจ็บตัว เรายิ่งอยากได้เยอะนะคะ ทำไมคะ มันยังไม่ได้อ่ะ เออ เขาบอกว่าให้มี ให้ ให้ยอมรับกับสถานการณ์นี้ มันเร็วกว่านี้ไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าความเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆทยอย เข้าใจไหมคะ เออ อันนี้เดือนกรกฎาคมแปลว่าเราต้องรอก่อน เออ นะคะ มันเป็น energy เหมือนว่าเริ่มต้นที่จะไปข้างหน้าทีละนิด ไม่สามารถเร็ว เพราะไพ่มันเตือนบอกว่า Knight of Swords นะ ใจร้อนไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันขึ้นนะคะ จริงๆนะคะ King of Pentacles นี่คือยังไม่มีสถานการณ์เงินที่จะขยับเขยื้อนที่ดี เราถ้าเราไม่พอใจสถานการณ์หรือเรานั่งแบบหมดอะไรตายอยากนะคะ มีนำพาสิ่งที่ดีมาสู่ใจนะคะ บอกเลยนะ เรียนรู้กับมัน เรียนรู้อ่ะ เออ อ่ะ เรียนรู้เพิ่มพูนทักษะหรืออะไรก็ได้ เออ อ่ะ พัฒนาตัวตนใหม่หรือคือถ้างานไม่เหมือนเดิมที่เราออกมาทำไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ มันเหมือนถึง ถึง ถึงเวลาขั้นตอนที่เราจะเพิ่มพูนความรู้ตัวเอง ดึงความรู้ฌานปัญญาญาณที่แบบเก่าแก่ของคุณอะในอดีตชาติอะออกมาเพื่อ เพื่อมันอาจจะเป็นการสร้างเงินให้คุณในอนาคตอันไกลๆก็ได้นะ เออ นะคะ นึกออกไหม อันเนี้ยมันเหมือนเราเตรียมความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด อย่างเงี้ยนะคะ นึกออกไหม อืม อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องแบบ ออกจากพื้นที่ส่วนตัว safe zone แล้วก็มาข้องเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์นะ งานของคุณอะต้องแบบนั้นอะต้องเรียนรู้แบบนั้น คือหมายถึงว่า เอ่อ จิตวิญญาณเก่าแก่หมายถึงว่าเราจะทำอะไรที่เป็นแบบ แบบ แบบเดิมเหมือนเดิม เราต้อง adapt apply เออ เรียนรู้ เทคโนโลยีให้ทันหรือ เอ่อ adapt เก่ากับใหม่อะไรเงี้ย เออ เพราะว่ามันถึงคราวที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงนะ จากสิ่งเก่าไปรวมกับสิ่งใหม่นะคะ เออ นะคะ มีอิทธิพลนะ หมอบอกเลยเดือนกรกฎาคมของคุณเป็นต้นไป จากนี้ไปเจ็ดปี คุณจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เออ แต่ต้องใจเย็นนิดนึงนะ ราศีตุลลัคนาตุลนะ อืม น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ อืม จากที่หมอรู้สึกนะ มันเหมือนว่า อะไรมันไม่เหมือนเดิมต่อแล้ว มันอยู่ที่เดิมไม่ได้ หรือคือแบบถ้าเราทำงานเดิมแต่เราต้องมีอะไรที่พลิกใหม่อ่ะ อืม เรียนรู้ เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลง โอเคไหม เดินออกจากความเจ็บปวด แล้วก็ น่าจะเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะ อืม พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนี่แหละ ก็เจอทุกข์นี่แหละ ถึงมองเห็นธรรมนี่แหละ ก็ได้ด้วยนะคะ เออ ราศีตุลลัคนาตุลนะจ๊ะ อืม ท้ายที่สุดอย่างนี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันหมอแจนเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ด้วยความสุภาพ คลิปนี้น่าจะเอาไว้สั้นๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมอขอให้ คำแนะนำหน่อย อืม ไพ่บอกอดทนอะ ดูสิสเต็งมาเนี่ยนะคะ ไม่มีทางเลือกอะบอกเลยคำนี้มันต้องใช้นะคะ เพราะสเต็งมาเนี่ยอดทนนะคะ อืม นะคะ การให้และได้รับนะคะ เขาบอกว่าเรา เราจะจ่ายอะไรออกไป เราอย่าจ่ายอะไรออกไปเหมือนเราทำบุญอะอย่าหวังให้ผู้อื่นเห็นเราว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดี ใจเราอะตอบตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบจ่ายเงินเกี่ยวกับทำบุญหรืออะไรเงี้ยเยอะเกิน หรือการช่วยเหลือผู้อื่นน่ะนะคะ ถ้าเราทำไมคะ ถ้าเราไม่พร้อมเราไม่ควรช่วยนึกออกไหมคะ ถ้าจิตวิญญาณเราไม่พร้อมเราไม่ควรช่วยผู้อื่นนะคะ เออ ใจเรายังไม่พร้อมอ่ะ เราต้อง healing เยียวยาจิตใจของตัวเราเองด้วย บางทีคุณช่วยคนอื่นแล้วคุณรู้สึกอดทนมาก เงินที่จ่ายมาไม่ไม่ไม่อ่ะอย่างเช่นสมมติถ้าคุณเป็นคนที่ดูดวง จิตวิญญาณคุณไม่พร้อมที่จะแบบว่าช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เออ คุณรับมาแล้วคุณเหนื่อยอ่ะ เงินได้ เงินคุณได้มา มันเหมือนคุณรับพลังงานเสียออกมาแล้วคุณปล่อยออกไม่ได้เข้าใจไหมคะ เออ เพราะว่าในเดือนกรกฎาคมคุณขึ้น Page of Swords เนี่ย คือคุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อย ออกความเจ็บปวดตัวเองออกไปก่อน และเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้ เรียนรู้เพื่อทำไมคะ เอาความเจ็บปวดคนอื่นมาแล้วต้องปล่อยมันให้ได้อะเออ ปล่อยมันออกไม่ได้ แล้วทีนี้ทำไมคะ มันก็ต้องเหนื่อยหนักมาที่พลังงานของคุณนึกออกไหมคะ เออ เงินที่เขาจ่ายให้เรามาหรือเราไปช่วยคนอื่นอะไม่คุ้มนะจ๊ะ เออ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เขาบอกว่าเจ็ดไม้นั่งสมาธิ เออ แล้วก็ปิดกั้นปิดรับพลังงานที่ไม่ดี เพราะเจ็ดไม้คือการบล็อก energy ผู้อื่นก่อนนะคะ นึกออกไหมเออ จักรวาลบอก คุณต้องเริ่มฝึกสมาธิหรือเรียนรู้ทางจิตคุณมากกว่านี้ เพราะอันนี้ใบที่สุดท้ายคุณมันขึ้นเพิ่งเปิดตาที่สามเลขหนึ่งไม้เองอะนะคะ เออ นะ คือแบบ เออไม่ต้องรับพลังงานของผู้อื่นก่อน อยู่นิ่งๆเพื่อฝึกจิตให้เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งก่อนนะคะ เออ ที่ที่พร้อมทำไมคะ พร้อมจะช่วยผู้อื่นในเวลาอื่นก่อน ตอนนี้คลิปนี้ถ้าใครเป็นหมอดูหรือช่วยเหลือผู้อื่นคุณหยุดก่อนนะ อย่าเพิ่งต้องการเงินมากขนาดนั้น เงินที่ได้มาตรงนั้นไม่ได้ทำให้คุณให้คุณรวยขึ้นนะ หรือไอ้ไอ้ค่าดูของคุณนะไม่ได้เยอะนะคะ บอกเลยนะ เออ คุณนะไม่ไหว energy คุณนะคะ นึกออกปะอืม บางทีเราไม่ได้ทุกข์เศร้าเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเรา แต่พลังงานคนอื่นมันอยู่ที่เราทำให้เราทำไมคะเหนื่อยหนัก นะอันนี้เจ็ดไม้คือเราต้องบล็อกก่อนคือเนี่ยเห็นไหมคะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้คือปิดพลังงานของผู้อื่น นึกออกไหมคะเออ ฝึกจิตสร้างความเข้มแข็งคือพอเรารู้คนอื่นระบายให้เรารู้ก็แค่รู้แต่เราต้องปล่อยออกให้ได้ ถ้าคุณปล่อยออกไม่ได้มันก็สมสมอยู่ที่ตัวคุณนะทำให้คุณทำไมคะซึมเศร้าไบโพล่าเป็นเอ่อป่วยอ่ะเออป่วยอ่ะเอาง่ายๆอ่ะนะคะเออนะ คุณต้องไอ้นี่ให้ได้ก่อน up up ตัวเองอัปเกรดที่พร้อมจะช่วยผู้อื่นก่อนนะจ๊ะอืมอันนี้นะด้วยความหวังดีนะคะ จากหมอแจนนะจ๊ะโอเคนะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะ รู้สึกจะยาวเกินไปแล้ว อย่างไรหมอแจนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลขอบคุณและสวัสดีค่ะ